สนับสนุนโดย กล้วยเส้นทรงเครื่อง นาวาตี เคี้ยวมัน เคี้ยวเพลิน ของดีปัตตานี แอนดาฟาร์ม เนื้อไทยมีดี ส้มสดกำหนดไม่ได้ น้ำส้มคั้นสดบ้านไร่ คั้นจากผลส้มแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกชิ้นอามินะ ของฝากคุณภาพดี อร่อย สะอาด ถูกหลักอนามัย เจ้าเก่าตำบลลุมพี จังหวัดอยุธยา
เราจะส่งความสด สะดวก สะอาด และปลอดภัยจากท้องทะเลสู่บ้านคุณ บริษัทวิยะเครปโปรดักต์จำกัด
ไอ้บ้ายังไม่เปลี่ยนชุดอีกจะไปซ้อมวิ่งด้วยกันไหมเนี่ย
แป๊บหนึ่งสิวะเหลือข้อสุดท้ายแล้ว
อ่ากินอะไรรองท้องก่อนจะได้มีแรงวิ่ง
อืมอร่อยมากๆเลยนะ
ใจเย็นนะเพื่อนเดี๋ยวก็วิ่งไม่ไหวหรอก
อันนี้จะซ้อมอะไรขนาดนี้เนี่ยจะไปแข่งโอลิมปิกกันเหรอ
แหมนะก็เวอร์ไป แค่กีฬาสีประจำปีเอง
คอยดูนะป๋าเดี๋ยวงานเนี่ยผมจะคว้าเหรียญทองให้ได้
ครับหัวหน้าครับ แป๊บนึงนะครับ
ไปหรือยังเนี่ยมัวแต่กินอยู่นั่นแหละ
อืมเอาด้วย เฮ้ยป่าเองทำงานอะไรวะทำไมเรามาบ้านเองทีไรเขาก็อยู่บ้านทุกทีเลยวะ
ไม่รู้ รู้แต่ว่าถ้าเจ้านายโทรมาเขาชอบเอาไปคุยในห้องทุกที
อืมเขาอาจจะเป็นแบบสายลับที่แบบปกปิดตัวเองนั่นแหละทำทำธุรกิจสุดยอดอ่ะเออ
ว้าแกนี่หวังเยอะไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเอ็งทำอะไรอ่ะ
ป่าบอกว่าทำแบบนี้เราจะได้บุญ
เป็นไงมั่งไปเรียนมาวันนี้
มันโคตรสนุกเลยป่า
สนุกมากเลยเหรอ วิชาอะไร
วิชาคณิตศาสตร์อะ
อ๋อ อะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้พวกเก็บป้ายนี่มันไม่มีความรับผิดชอบกันเลยใช่ไหมเนี่ย เก็บป้ายทั้งทีทำไมไม่เอาลวดไปด้วยเนี่ย ถ้าใครผ่านมาทิ่มหน้าทิ่มตาตาบอดได้เลยนะ
ป่านี่เป็นคนดีจังนะ
ป๋าทำเพราะอยากได้รับการอภัยโทษต่างหากนบีเล่าให้ฟังว่ามีชายคนหนึ่งอะนะเอาลวดหนามออกจากถนนเพราะว่ากลัวจะเกิดอันตรายกับคนอื่นใช่ไหม พอทำปุ๊บเนี่ยอัลเลาะห์ก็อภัยโทษให้กับเขา
เออดีจังนะทำแค่นี้ก็ได้บุญแล้วงั้นถ้าเจอเศษแก้วข้างในอีกเราขอทำบุญบ้างนะ
ได้ดิ เฮ้ยนั่นไอวีห้องสองนี่
ไหนไหนวะเออได้ใช่ใช่ใช่นั่นมันไอวีห้องสองนี่หว่าบ้านมันอยู่หน้าโรงเรียนไม่ใช่หรอทำไมมันมาอยู่แถวนี้อ่ะ
เฮ้ยนั่น ตามไปดีกว่า
ไปเลยไป
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร
ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาว
ฮะ มนุษย์ต่างดาวเหรอ
ใช่ เฮ้ย นี่จะตลกไปถึงไหนฮะ ที่แกฟังนะไอ้หนู ฉันน่ะมีงานให้แกทำ
งานอะไร ทำไมผมต้องทำด้วย
เพราะว่าแม่แก ติดหนี้พวกข้าสองคนอยู่สี่หมื่นไง แล้วก็เบี้ยวไม่ยอมจ่าย แกจะต้องมาทำงานใช้หนี้แทนแม่แกไง แล้วถ้าแกไม่ทำเนี่ย แม่แกตายแน่
แล้ว แล้วผมต้องทำอะไร
ก็แค่งานง่ายๆนะ แค่เอาถุงยาบ้าเนี่ย ไปใส่ไว้ในถังขยะท้ายซอย แล้วหลังจากนั้นแกก็กลับบ้านไปเลยไง
ฮะ ลุงจะให้ผมเนี่ยไปยุ่งกับยาเสพติดนี่นะ
ก็เพราะเด็กอย่างแกไง พวกตำรวจมันก็จะไม่สงสัยอ่ะแกเข้าใจไหม
ไม่ ผมไม่ทำ ผมกลัวติดคุก
เฮ้ย นี่ดิ นี่ไม่ใช่การร้องขอนะเว้ย แต่คือคำสั่ง แล้วถ้าแกไม่ทำเนี่ย แม่แกติดเชื้อในกระแสเลือดขึ้นมาเนี่ย ข้าไม่รู้ด้วยนะเว้ย
งั้นถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยพรุ่งนี้เลิกเรียนก็มาหาฉันที่นี่ อย่าตกตึกเชียวล่ะ ไม่งั้นแม่แกตายเนี่ยฉันไม่รู้ด้วยนะ
เดี๋ยวไปดิครับ
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เราจะเอาไงต่อดีอะ
เราว่านะถ้าสมมุติอะเราเก็บเศษแก้วใช่ไหมแล้วเราเอาไปทิ้งอะ เราอะต้องได้บุญเยอะแต่ว่าถ้าสมมุติเรากำจัดยาเสพติดอะไม่ให้ใครไปติดยาเสพติดอีกต้องได้บุญเยอะแน่ๆเลย
เราถามว่าจะเอาไงต่อดี
เอิมเอ่อไปนะไปนะ นี่ไงเจอแล้วสายชมปราบปรามยาเสพติดหนึ่งสามแปดหก
อย่าพึ่ง แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะเชื่อเด็กอย่างเราหรอ
พวกเราก็ต้องลองดู ฮัลโหลสวัสดีครับใช่เจ้าหน้าที่ปปสใช่ไหมครับ ผมมีเรื่องจะแจ้งครับ เฮ้ยไหนว่าตำรวจอะ
แกได้บอกพิกัดไว้หรือเปล่า
แล้วบอกนะบอกแบบบอกละเอียดมากๆเลยแหละหรือว่าเขาจะไม่เชื่อเด็กอย่างพวกเราวะ
ไม่แน่ เออ เรากลับกันเถอะเผื่อเผื่อพวกนั้นจับได้เราจะแย่เอาอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เฮ้ยหยุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ตำรวจเลย
ไอ้ ไอ้ฉัน เออช่วยด้วย
เอาเลยพี่ เอาเลย เอาเลยต่อยให้ยับเลยเอาไปคัดหน้าเลย ตอนนั้นน่ะ ตอนที่ตำรวจเขาชกกันอ่ะ สุดยอดมากๆเลยเนาะ
ใช่ใช่จะทำท่านั้นได้อะต้องแข็งแรงมากเลย ไอ้นั่นน่ะแพ้น็อกไปเลยว่ะ
เออว่ะ กลับไปแล้วครับ
อ้าวไปไหนมาเนี่ยทำไมวันนี้กลับเย็นเลยอะ
อ๋อ ไปโดนอะไรมันๆมาน่ะครับป๋า
อ่า คุณน้าครับ คุณน้าไม่โดนอะไรมาหรอครับคุณน้า
อ๋อเมื่อกี้แล่ปลาดุกในครัวแล้วมันกระโดดกัดแต่มันตกใจอะ ไปเอาไปกินอะไรข้างในก่อนไป
นี่นี่นี่เราว่านะ เราอะโตไปเราต้องเป็นตำรวจให้ได้เลย
เราก็อยากเป็นตำรวจเหมือนกัน คอยดูนะ เราจะจับคนร้ายให้เข้าคุกให้หมดเลยอะ